เอาใหม่ ถ้าอยู่ปั๊มไปแล้วทุกสองชั่วโมง ปั๊มไปทุกสองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมง พออยู่ปั๊มไปเสร็จแล้ว นมมันเกิดไม่เกลี้ยงเต้า มันเนี่ยมันหมดแล้วอะตอนนี้มันหมดแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ออกแล้วมันช้า ท่อเรามีไม่เยอะมาก
อืม
เดินกินน้ำไปนู่นนี่นั่นไปปั๊มอีกรอบหนึ่งก็ได้อีกหนึ่งชั่วโมง
อืม
ปั๊มแล้วจะเห็นนมออกมาเท่านี้ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องยึดของคนอื่นแต่ยึดของเรา
อืมต้องอาศัยเขา
ถ้าเรายังนมไม่ ใช่
เซนส์ใช่ไหม
ใช่ ก็จะจับเดี๋ยวโหยนมมันยังค้างเต้าอยู่เหรอพี่น้ำ แต่ตอนนี้ถ้ามันไม่ค้างเต้าก็ไม่ค้างเต้าไง ก็จบไปแค่นั้น อ่ะฝากแนะนำหน่อยเดี๋ยวถือขึ้นมา ได้นมกี่ออนลูก
นี่ ได้สี่ออน
อ่ะหนูบอกพี่หน่อยสิ หนูทำงานอะไรลูก
เป็นพยาบาลค่ะ
ในห้องผ่าตัด
อยู่ห้องผ่าตัดค่ะ
โอเค
แล้วก็น้ำนมตอนแรกมาแค่ข้างละสองออนสองถึงสามออนแค่นั้น
อืม อืม
ใช่แต่ว่า คราวนี้ จะได้เยอะขึ้น
เออ แล้วมันก็ข้นขึ้น
ใช่ข้นขึ้นด้วย
แล้วถ้าซื้อเครื่องมาเองเงี้ยปั๊มได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าใช้ไม่เป็น
รู้เรื่องไหม <laughs> ฝากแนะนำเพื่อนๆหน่อย
ค่ะก็
แม่แม่มือใหม่หน่อย
แม่แม่ถ้าเกิดใครที่สนใจเอ้ยถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องการแบบปั๊มนมปั๊มยังไงปั๊มไม่เป็นปั๊มไม่ถูก
อืม
แล้วก็น้ำนมมาน้อย
อืม
รู้สึกว่าคัดเต้าแต่ปั๊มแล้วมีปัญหาว่าออกมาน้อยอะไรเงี้ยแนะนำฝากเพจพี่น้ำเพราะว่าพี่น้ำเขาจะแก้ปัญหาเรื่องอ่าเรื่องน้ำนมอ่าเขาเรียกอะไรอะ
อืม
ท่อน้ำนมอุดตันหรือว่าปัญหาน้ำนมน้อยไหลน้อย
ใช่ คำนวณจากเต้าว่าเต้าเราใหญ่เราจะควรจะได้นมเท่าไหร่
เออ อือฮึ
นมจะได้ไม่ใส เต้าเราเล็กเราควรจะได้นมเท่าไหร่ เราจะได้นมพอกินเออดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ใครมีนมมากหรือนมน้อย
อือ
มันต้องดูว่านมมีคุณภาพหรือเปล่า อันนี้ถ้าเราไม่รู้จากการคำนวณเต้าของเราเองอะเราก็ทำให้เราไม่รู้ว่าทำไมเราได้นมแค่นี้
ค่ะ
หรือว่าดูจากการปั๊มฉันก็มีเงินซื้อเครื่องปั๊มดีๆทำไมฉันปั๊มไม่ได้ ผ่านไปที่เครื่องปั๊มอีกว่าทำไมปั๊มไม่ได้ พอปั๊มนมไม่ถูก <laughs> ปั๊มไม่ออก ไปหาว่าแม่ทอดปลาให้กินอีกผัดผักหรือเปล่า กินกล้วยทอดหรือเปล่า <laughs> มีไหมปัญหานี้ <laughs> มีไหม <laughs> คือโทษไปมั่วเลยว่าฉันกินอะไรตัน
ฉันกินไขมันหรือเปล่า
<laughs> เออ ไม่ไขมันสำหรับพี่น้ำไขมันไม่เกี่ยว ไขมันไม่ได้ทำให้นมตัน นางปั๊มไม่ได้ทำให้นมตัน นางไม่รู้จักเต้านางทำให้นมตัน นางทอดนมไม่เหมือนเพื่อนทำให้นางนมตัน ดังนั้นกราบ ฝากหน่อย
<laughs> ยังไงก็ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องกับปัญหาต่างๆเกี่ยวกับน้ำนมนะคะ พี่น้ำดูแลได้ค่ะ
เออกราบขอบคุณมาก นี่เรา นี่เราไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมลูก
<laughs> ไม่ใช่
เราน่ารักเออ <laughs> คลอดกี่วันนะลูก
ยี่สิบห้าวันค่ะ
เออ เดี๋ยวต่อไปนี้พี่จะตามหนูจะต้องคุยกับพี่น้ำใหม่ คุยกันไปเรื่อยๆลูก จะได้เป็นเขาเรียกว่ามีที่ปรึกษาส่วนตัว รู้เรื่อง ขอบคุณมากรักแม่
โอเคค่ะ
ที่ที่ไหนนะลูกอยู่เราอยู่ที่ไหน
ศรีราชาบางพระ
โอเค บางพระนะคะ ฝาก ฝาก ฝากเอาไว้แม่คนอื่นๆยังมีอีกเยอะพี่ว่าที่ลังลังเลอยู่เนาะ โอเค ขอบคุณมาก